ออกมาออกมาสิ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะใครกับตันแบบกัปตันวีจะมาเมื่อไหร่แล้วคนนี้เป็นคนที่เท่าไหร่แล้วของพี่วีพี่วีเป็นกัปตันวีพนมภูไทย แล้ว daddy วีอีก แล้วกัปตันจะมาเมื่อไหร่ตอนไหน
ก็นี่แหละ ก็นี่ไงเป็นอยู่นี่ไง
อ๋อกัปตันวีวันที่โดนทลายกำแพงอะนะแล้วนั่งยิ้มปัญญาอ่อนหลังกำแพงอะนะ
ใช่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 
นี่เนาะถ้าครูต่อรักได้อยู่กับได้อยู่กับ daddy ของทุกคนเนี่ย จนถึงแก่เฒ่าครูต่อรักก็คงหัวเราะทั้งวันเนาะ ใช่ไหม
ไม่
ดีอยากให้หนูหัวเราะทั้งวันหรือเปล่า นี้ถ้าเจอหนูดีจะทำอะไรก่อนเจอหน้าครั้งแรกทำอะไรก่อน
ทำอะไร ก็ไม่ทำอะไร ก็ไม่ทำอะไรก็ จะให้ทำอะไร
หมายความว่าจะพูดว่าอะไรพี่มีจะพูดว่า สวัสดีครับอย่างเงี้ยเหรอสวัสดีเออมันถ้าเหมือนเดิมมันก็ต้องแบบยกมือไหว้พี่บีก็จะ ไหว้แล้วก็ไม่ทัก อ่ะคราวนี้ทำยังไงจะทำยังไง
ไม่ทำไง ก็จะยืนเฉยๆไม่พูดอะไรก็ยืน
งั้นหนูเข้าไปก่อนเลยนะ
ก็ไม่ได้ห้ามก็บอกแล้ว
แล้วจะกอดตอบไหม
ก็เดี๋ยวรอดูตอนนั้น
มันคงจะหมั่นเคี้ยวหน้าดูอะนะมันน่าจะหมั่นเคี้ยวอ่ะคือต่อรักว่าคุณต่อรักน่าจะหมั่นเคี้ยวพี่วีมากอ่ะ
ขอบคุณของขวัญที่ส่งมาด้วยนะครับฝั่งนี้นะครับแล้วก็ทักทายทุกๆคนด้วยนะครับ
ฟังนี้ด้วย ดีจะให้หนูเดินไปหาเลยไหมพอถึงวันนั้นอะ ไปห้องไปห้องดีดีกว่า
โอ้มาหาผู้ชายที่ห้องเลยเหรอ
พร้อมไหมล่ะ
มาหาผู้ชายที่ห้องเลยเหรอ
แล้วก็ ไปหาผู้ชายที่ห้องเลย แล้วก็ แล้วก็ดีก็ค่อยพาหนูว่าขึ้นไปดูห้อง หนู
เอางั้นเลยเหรอ
จูงมือด้วยนะ จูงมือด้วย
ก็ได้ ก็ได้ก็ได้
ต้องจูงมือด้วยนะต้องจับมือด้วยต้องจับมือแล้วก็จูงมือไปด้วย
ทำไมขาขาแขนขาไม่มีแรงเหรอไง
นี่ไงทุกคน
ถึงวันนั้น
กัปตันวีมาแล้วไงกัปตันวีมาแล้วไง
ถึงวันนั้นแขนขาไม่มีแรงไงไง
กัปตันวีมาแล้วไงนี่พูดอย่างเงี้ย พูดอย่างเงี้ย ไม่จับนะ ไม่จับแล้วอย่ามาอยากจับนะ
ไม่อ๋อไม่ให้จับเลยเหรอไม่ให้จับแบบ ก็
ไม่จับแล้วอย่ามาอยากจับนะ
กอดเลยไม่ได้เหรอ
นี่พี่วีแล้วถ้าเกิดว่าหนูแบบว่า แบบว่า มีทั้งกัปตันวีพนมภูไทยมีทั้งแดดดีวีมีแดดดีวีอยู่ในพัดเนี่ย แล้วเวลาที่หนูได้หนูได้ใครวะ
ได้สามผัวเลยทีเดียว
ทุกคน คู่ต่อรักจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลก เลือกเอาเลยในหนึ่งอาทิตย์ ไม่ต้องไม่ไม่จำซ้ำซากจำเจ เลือกเอาเลยวันไหนจะเอาใครวันไหนจะเอาเอาแล้ว วันไหนจะ ปฏิสัมพันธ์กับใคร คือ วันไหนจะปฏิจะยิ้มให้ใครวันไหนจะอายิ้มอาใช้คำว่ายิ้ม วันไหนจะยิ้มให้ใคร วันไหนจะยิ้มโอ้ยิ้มตรงหนูว่าหนักนะ วันไหนจะยิ้มให้กัปตันวีก็เลือกเอาจิ้ม วันไหนจะยิ้มให้พนมภูไทยก็จิ้ม วันไหนจะยิ้มให้กัปตันวีก็ต้องใส่ชุดแบบชุดราตรีและสวยๆแบบชุดนอนไม่ได้นอนสวยๆแต่วันไหนจะเป็นกัปตันเอ่อพนมภูไทยวันนั้นก็จะเป็นสไตล์แบบเอ่อชุดพื้นบ้านใส่ผ้าถุงทำกับข้าวใส่ผ้าถุงนะแต่ว่าเป็นใส่ผ้าถุงที่เป็นแบบว่าเอ่อเอ่อเสื้อคอกระเช้าหลุดมาถึงเห็นหลุดมาถึงนี่คอกระเช้าถึงนี่เลยนะแล้วก็เป็นผ้าถุงผ้าถุงนี่ ผ้าถุงพนมภูไทยนะนี่ชุดพนมภูไทยนะผ้าถุงนี่แหวกถึงนี่เลยถึงขอบกางเกงในเลยแล้วก็กระเช้าปุ๊บแล้วก็ยืนทอดไข่อยู่หน้าบ้านยืนทอดไข่ผัดผักอยู่หน้าบ้านแล้วก็ผู้ชายพนมภูไทยก็มากินข้าวเสร็จแล้ววันนั้นก็ยิ้มให้พนมภูไทย วันไหนที่เป็นกัปตันวีก็จะแบบว่าก็ต้องแบบใส่แบบชุดราตรี ย่างสเต็กอะไรเงี้ยสั่งแกร็บมากินเป็นผู้หญิงชิคๆชิลๆทำงานเพิ่งเสร็จอะไรเงี้ยไม่ทำงานบ้านอะไรประมาณเนี้ย อะไรประมาณเนี้ยดีไหมดีไหมมีสองรสชาติแล้วคือตัดจะไม่มีจะไม่มีวันเบื่อพี่วีเลย ได้เรื่อยๆ ดีไหมพี่วี แต่พี่วีก็อย่าเบื่อมีนะ ดีก็อย่าเบื่อมีนะเพราะว่าไม่มีอย่างนี้แบบนี้มีคนเดียวนะ พอแล้วไหมคนเดียวพอแล้วไหม พอไหมคนเดียว
อะไรนะ
แบบนี้มีคนเดียวพอไหม เดี๋ยวมีอีกเลยนะที่มันแย่งกันพูดนะ
ให้พูดอะไรอย่าง
อ่าพูดเลย จบแล้วเอ้ยจบแล้ว
โอ้ดีมากเลยโหโห เฮ้ยได้พูดแล้วเว้ยเฮ้ยจะได้พูดแล้ว เฮ้ย จะได้พูดแล้วเว้ย พี่วีไม่เสียฝั่งนี้ก็บอกพี่วีไม่เสียไม่พี่วีไม่ได้เสียนะครับพี่วีก็ ฟังอย่างเดียวก่อนนะครับแล้วก็ พี่วีก็ฟังอย่างเดียว
ก็ต้องยอมแบบนี้แหละอย่าไปยุให้พี่วีพูดเยอะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่คอแห้งบ้างหรือ กินน้ำไหม
ไม่ขอให้บ้างเลยนี้ท่านหมื่นถามคาราเกะใช่ไหม
ใช่ กินน้ำไหม
กินไปแล้วไง
กินอีกกินอีกกินอีกเถอะมันไม่แห้งก็ไม่แห้งก็กินเถอะกินน้ำอ่ะกินเถอะ
ดีดีเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า
หืม
เป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า
เจ้าชู้คือแบบไหนอ่ะ
ก็แบบ
เจ้าชู้แบบไหนวะ
เจ้าชู้ก็แปลว่า ถ้าสมมติว่ามีคนคนหนึ่งแล้วสามารถไปมีคนอื่นได้อีก
อ๋อไม่ไม่
ตอบเร็วเนาะ เหมือนคิดนิดนึงแล้วก็รีบบอกว่าไม่ กลัวหนูโวยวายเหรอ รอฟังอยู่
ก็ไม่จะไปมีอะไรล่ะเพิ่มเติม คนเดียวก็พอแล้วแหละเหลือเฟือแล้วก็ที่ดูอยู่เนี่ยคือ มีซิกมีกี่ร่างในนั้นน่ะ หืม มีกี่คนในนั้นน่ะแปดไหมสิบหก
หนูใส่ถ่านแบบชาร์จได้ชาร์จแบตได้แล้วก็ชาร์จเสียบตูดไว้ตลอดเลย พี่วีอยากรู้ไหมว่าแบบ คนที่เคยเห็นเขาหนูเขาแบบเหมือนเหมือนคนสมาธิสั้นแบบพูดตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยตลอดเวลาเขาชอบถามหนูกันนะว่าแบบตอนนอนเป็นยังไงตอนหลับอะไรเงี้ย อยากเห็นปะ
ตอนนอนนี่ละเมอไหมละเมอพูดไหมเคยอัดคลิปตัวเองไว้ดูกัน
ละเมอบ่อย ตีละเมอบ่อย ละเมอบ่อยมากละเมอหัวเราะด้วยนะละเมอหัวเราะอ่ะละเมอหัวเราะอ่ะ พี่สาวนอนด้วยพี่สาวบอกบ่อยมาก แล้วก็มีช่วงหนึ่ง สอนหมวยสอนปายแล้วช่วงนั้นเหมือนแบบช่วงก่อนโควิดรอบสองรอบสามอะค่ะ ก็พอเอ่อก่อนโควิดรอบก่อนที่ปายจะออกคอนเสิร์ตก่อนที่กำลังปรับปายนี่แหละ พี่ตุ่นบอกว่าละเมอขึ้นมาเป็นชื่อปายเลยคือแบบปายเสียงนั้นแหละใช่เสียงนั้นเลย พี่ตุ่นบอกว่าละเมอยาวจนละเมอยาวจนแบบนึกว่า ตื่นนึกว่าตอนท้ายสุดจะตื่นอะ เพราะว่าละเมอยาวมากขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สุดท้ายไม่ตื่นก็หลับต่อ แล้วตื่นเช้ามาก็จะไม่ไม่มีจำ แต่ว่าเวลาหนูหลับมันจะเหมือนแบบ shutdown อ่ะ จะเหมือนไม่ไม่ไม่มีการ shutdown ไม่ใช่เหมือนปิดเครื่องไปเลยถอดปลั๊กอะค่ะไม่เหมือน shutdown อ่ะ คือไม่ได้แบบค่อยๆง่วงอะไรเงี้ยสมมติหนูพูดกับพี่วีอยู่เงี้ย อุ้ยสมมติ สมมติว่าเรานอนเตียงเดียวกัน แล้วสมมติว่ายิ้มอะไร
อะไร
สมมติว่าเรานอนเตียงเดียวกัน แล้วก็พี่วีก็เห็นหนูคุยคุยคุยสมมติว่า คุยคุยได้ไอพี่วี ถ้าหนูเงียบไม่หนูเงียบแบบตัดบทแบบเงียบ พี่วีจะนึกไม่ถึงอ่ะ แต่ไม่ไม่นานหรอกไม่นานก็จะได้รู้ว่าหลับเป็นหลับเป็นยังไง ไม่ต้องเล่าหรอกไม่นานไม่นาน ทำไมใส่เสื้อสีฟ้าน่ารักจัง
พี่พูดได้ยัง
ไหนซิจะพูดอะไรมีอะไรแล้วให้ฟังหรือเปล่า
ลืมหมดแล้วแหละมือลืมหมดแล้ว ลืมหมดแล้ว
แล้วตัวเองไปแล้วตัวเองไปโพสอะไรอ่ะว่า ร้องเพลงคู่ทั้งคอนเลยเหรอคนก็ไม่เข้าใจพูดเรื่องอะไร ถามหรือยังว่าใครจะร้องด้วยหาลูกไปร้องด้วยเองเด้อ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
แล้วพอว่าจะร้องคู่กับใคร
อ้าว ก็เพลงคู่ก็ต้องร้องคู่กันสิ ร้องคู่ใครไม่ต้องถาม ร้องคู่ใคร
แล้วจะร้องได้เหรอร้อง
มันเป็นเพลง มันเป็นเพลงที่คู่กันน่ะต้อง ต้องคนที่คิดว่าจะเป็นเมียต้องร้อง ลูกมันร้องไม่ได้เว้ยลูกก็คือลูก พ่อกลับบ้านแม่กลับบ้านเดี๋ยวลูกร้องได้อยู่ อันนี้ลูกร้องได้อยู่แต่ว่าเพลงคู่ที่ตามสคริปต์อ่ะ ไม่น่าใช่นะไม่น่าไม่น่าเอาลูกมาร้องได้นะ
แล้วจะนั่นแหละโอ้คนเข้าไปกันใหญ่เลย ไม่ถามมีสักคำโพสต์ไม่ถามมีเลยว่ามีอาจจะร้องด้วยหรือเปล่า มัมมี่อาจจะแบบมัมมี่อาจจะแบบ พอได้พี่วีแล้วมัมมี่อาจจะอยากแขวนนมเอ้ยแขวนนวมเลยก็ได้
ค่อยๆพูดค่อยๆพูดค่อยๆพูดค่อยๆจาจี ค่อยๆคิดค่อยๆพูด
แขวนนวมแขวนนวม แขวนนวม นวมเอออาจจะไม่อยากได้ผัวแล้วก็เลิกร้องเพลงไปนะ ลูกเต้าไม่ดูแลแล้วปลายเปยไม่สอนแล้ว ให้ผัวเลี้ยงก็ได้ ถามหรือยัง
โอ้โห
ถามหรือยังว่าจะร้องกันหรือเปล่า
จะลองหรือเปล่าล่ะ
ร้อง
เออก็แค่นั้นแหละร้องก็ร้อง เขาจะให้ถามว่าร้องร้องเพลงร้องเพลงกับ daddy ไหมอย่างเงี้ยเหรอจะไม่มีจะร้องนะดีเพลงกับ
ใช่
daddy ไหมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ ก็บอกว่า ร้องเพลงพูดจะจริง อย่างเงี้ย
เดี๋ยว กูกูพูดอย่างนี้ตั้งนานกูจบแล้วมั้งเนาะ ต้องแบบไม่ต้องรออะไรได้เยอะแยะแยะพูดอ้อมโลกอยู่อ้อมไปอ้อมมาแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ย เออป่านนี้ได้พูดเรื่องใหม่แล้ว แต่ดูสคริปต์จากสคริปต์เพลงแล้วเนี่ย ก็ยากอยู่เหมือนกันยากอยู่
เห็นสคริปต์แล้วเหมือนกันนะคะ
สองสี่หกแปดสิบ
คือ
สองสิบสี่สิบหกสิบแปดเพลง
ไม่ดีแต่หนูอยากทำให้หนูอยากทำคีย์ให้มันแบบ ออกมาเป็นโชว์หน่อยๆอะ ปรับคีย์ให้มันร้องได้ทั้งคู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครตามใครเพราะว่ามันเป็นเพลงกลางๆใช่ไหมล่ะ ใช่ปะล่ะ อยากทำให้ดีๆอ่ะร้องกับดีร้องกับคนเก่งแบบดีก็ต้องแบบว่า อยากจะเต็มที่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะงานนั้นน่าจะเป็นพรีเวดดิ้งของเราเหมือนกันนะ
พรีเวดดิ้งเลยเหรอ โอ้เป็นพรีเวดดิ้งเลยเหรอ แต่หลายเพลงที่ โอ้ยากยากอยู่
ยากแหละ
เพลงยาก
ยากแหละยากด้วยยากด้วยต้องจูนหาคีย์ตรงกลางกันให้ได้ด้วย ที่มันจะทำออกมาแล้วดีทั้งคู่ยากว่าใครจะร้องเขาจะต่ำเอาเต็กสูงตั้งแต่แรกคือต้องแบ่งเลยต้องแบ่งก่อนแล้วค่อยหาคีย์ เดี๋ยวหนูจะหาคีย์ให้ว่าควรจะเป็นยังไง ช่วยหาคีย์ช่วยแต่ก็ต้องไปเทียบกับนี้แหละ โอ้ยไม่อยากเลยอ่ะไม่อยากแบบ ยังไม่อยากแบบทำงานด้วยอ่ะนึกออกป่ะคือหมายถึงว่า กลัวแบบ เขินกลัวแบบได้ไม่เต็มที่กลัวแบบกลัวไปหมดเลยอ่ะ
ไม่อยากไม่อยากแหม
เอางี้ดีกว่าวะ
เหมือนไม่อยากไม่อยากไม่อยาก ในใจคิดเอาไว้แม่งเมื่อไหร่จะถึงวันนั้นทีวะ ไม่อยากไม่อยาก
ดี งั้นเอางี้เอางี้เอางี้ ดีเป็น director ไปเลยแล้วหนูพอพอเป็น
เอาไง
director ปั๊บหนูก็จะไม่เถียงละก็ตามดีหมดเลย งานนี้หนูไม่ทำ หนูร้องอย่างเดียวเป็นนักร้อง
อุ้ยมีคนพร้อมโอนเยอะมากเลยไหนใครพร้อมโอนกดหนึ่งสิ ใครพร้อมโอนกดหนึ่งหน่อยแล้ว
ไม่เอาจริงนะ เอาจริงนะมีแบบ มัมมี่แบบว่ารู้สึกว่า ไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนกันนะว่ามันจะมีคนซื้อบัตรเหรอวะ คือแบบ มีคนซื้อบัตรเหรอต่อรักนะต่อรักเทียนน้อยนะ แอลผู้ชายไปแอลผู้ชายมาแล้วอยู่คนอยู่ดีจะมีคนซื้อบัตรเข้ามาดูคออะไรเงี้ยคือต่อรักยังไม่ได้ให้คิวไปเลยเพราะว่ายังไม่มั่นใจว่า กลัวทำ กลัวกลัวแบบ เขาไม่มีคนมาซื้อคอนเขาอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ใคร ก็นี่ก็ก็มีอยู่เป็นบะนี่อุ้ยมามาเยอะเลยเยอะมากเดี๋ยว กดหนึ่งเยอะ ขายบัตรหรือยังก่อนเนี่ยเขาถามเนี่ยเขาเห็นไหมเขาพูดมาแล้ว
ดีดีดีแล้วแบบว่าในคอนแล้วก็มีนั่งไลฟ์ด้วยเนาะนั่งนั่งอ่านไลฟ์สดสองคนนั่งคุยไปอีกชั่วโมงครึ่ง คอนจบไม่ยอมเลิกขอคุยกับแฟนคลับต่อก่อน เพราะว่าอยู่กันมาตั้งแต่แรกขอคุยกันยาวๆขอตอบทุกเม้นต์อะไรอย่างเงี้ย ดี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 ถ้าวันที่เรามีคอนวันแรกอ่ะดีหอมแก้มหนูได้ไหม
อู้แต่ละเพลง
อย่างเงี้ยดีหอมเลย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 อย่างเงี้ย ได้ไหม
เออ
หนูถึงจะรับคิวนี้
พอๆบ้างก็ได้ไม่หญิง พอๆบ้างเถอะ
ทุกคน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 ครูต่อรักจะสัญญากับทุกคนว่ามัมมัมจะสัญญากับ เอฟ ซี ตรงหน้าทุกคนว่า มัมจะไม่ยอม หอมแก้มพี่วีก่อนแล้วก็จะไม่ให้พี่วีหอมแก้มก่อนจนกว่าจะถึงคอนแรก เดียวไม่ได้เดียวกับแกมีไม่ได้ ไม่โอเคอ่ะ ทำไม่ได้อ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คือแบบเมื่อกี้พอพูดเสร็จอะ เมื่อกี้พอพูดเสร็จแล้วมันแบบว่านึกแบบว่าก่อนคอนสมมติยังไม่ได้จัดคอนสักทีเรานั่งรถไปด้วยกัน